ณัฐวุฒิเสียงสั่นประกาศยุติบทบาทผอ.ครอบครัวเพื่อไทยเหตุจับมือพรรคสองลุง ณัฐวุฒิเสียงสั่นประกาศยุติบทบาทผอ.ครอบครัวเพื่อไทยเหตุจับมือพรรคสองลุงเตรียมกลับไปขายข้าวแกง ลั่นไม่มีทางเขวี้ยงก้อนหินใส่หลังคาบ้าน วันที่ 21 สิงหาคม 66 นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อให้สัมภาษณ์ผ่านรายการไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอทางช่องสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวตอนหนึ่งระบุว่าได้ยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้วกลับไปขายข้าวแกงโดยได้บอกกล่าวผู้ใหญ่พรรคตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนตัวเข้าใจเพื่อไทยไม่ได้โกรธเคืองพร้อมกันนี้ได้แจ้งให้นายเศรษฐาทวีสินนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเรียบร้อยแล้วนายณัฐวุฒิกล่าวว่าตนรอเวลาให้พรรคการเมืองที่รักเดินมาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ยากลำบากนักถามคนสำคัญในพรรคแล้วยืนยันว่านายเศรษฐาผ่านในการโหวตได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนจึงตัดสินใจเดินออกมาส่วนเรื่องนายทักษิณกลับบ้านเป็นคนละเรื่องกันกับการตั้งรัฐบาล ขอยุติบทบาทไม่ร่วมกิจกรรมกับรัฐบาลไม่เข้าไปข้องเกี่ยว โดยเป็นผลจากการที่เพื่อไทยไปจับมือกับพรรคสองลุงเป็นเหตุผลสำคัญเข้าใจและเห็นใจเพื่อไทยอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่มันเป็นเพียงแต่ว่าวิถีการเมืองแบบตนเมื่อได้ประกาศ ประชาชนและแสดงจุดยืนเช่นนั้นมาตลอดก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ยืนยันมาการตัดสินใจยุติบทบาทครอบครัวเพื่อไทยสำหรับตนเป็นเรื่องที่มีรอยในใจนายณัฐวุฒิกล่าวนายณัฐวุฒิ กล่าวด้วยเสียงสั่นว่าที่นี่เป็นบ้านของผมผมโตที่นี่เติบโตที่นี่สู้ที่นี่คนในบ้านพี่น้องผมทั้งนั้นแต่ว่าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจยอมรับว่าตัดสินใจยากไม่ใช่เรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งแต่เป็นเรื่องความผูกพันความรักและความปรารถนาแต่ขอบอกทุกคนในเพื่อไทยและกองเชียร์ผู้สนับสนุนพรรคว่าไม่มีทางที่จะทำให้พรรคนี้เกิดความเสียหายไม่มีทางที่จะออกมาแล้วเขวี้ยงก้อนหินใส่หลังคาบ้านทั้งที่ไม่เห็นด้วย นายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่าที่เพื่อไทยไปเอาพรรค2ลุงมาทำให้รัฐบาลทำงานยากมาก แต่เมื่อเป็นการตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัดและสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็ขอเอาใจช่วยให้พรรคเพื่อไทยทำสำเร็จตามที่ได้ประกาศกับประชาชน อยากให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้สำเร็จ และกฎหมายที่ส่งผลให้ญาติผู้เสียชีวิตจากคดีสลายการชุมนุมสามารถฟ้องศาลได้โดยตรง ซึ่งถ้าไม่ทำตรงนี้เจอผมแน่ ทั้งนี้ส่วนตัวอาจจะหยุดการเมืองเลยด้วยซ้ำ และไม่รู้สึกว่าพรรคพวกในเพื่อไทยหักหลัง ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ในใจก็ตาม ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ